ใบเฟิร์น พัสกรตอบแซ่บหลังชาวเน็ตบอกควรมีผัวดีๆ งานนี้มีหน้าชา มีกระแสข่าวแว่วๆมาว่าใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวของจตุรงค์ มกจ๊ก กลับไป rerun กับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ เจโม่ จาตุรนต์ ไพรสุภา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆ จากปากเจ้าตัว แต่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้สาวใบเฟิร์นดูสดใส สวยไว สวยขึ้นจริงๆ ออร่าเหมือนคนกำลัง in love เลยล่ะค่ะ ก็ไม่แปลกที่จะมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบ แต่ว่าไม่วายก็มีดราม่าเบาๆ โดนชาวเน็ตแซะกลางไอจีว่าเฟิร์นสวยควรมีผัวดีๆนะ และงานนี้สาวใบเฟิร์นก็ตอบกลับทันทีว่า แต่ทำเอาหน้าชาทีเดียว ผัวดีๆหายากนะคะ แต่การไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น น่าจะทำได้ง่ายกว่า ปลอขอบคุณนะคะที่ชมว่าสวย